สวัสดีครับสวัสดีนะฮะ FC แฟนหวยนะครับสำหรับในผู้ที่จะโชคดีนะฮะถูกหวยในรัฐบาลนะฮะสำหรับในงวดของวันที่ 1 พฤศจิกายนนะครับก็จะเป็นในปกสลากนะครับลอยกระทงนะครับซึ่งในคลิปนี้นะฮะก็จะมาตามกันต่อหลายๆท่านถามกันเข้ามานะครับในปกลายเซ็นนะครับในงวดที่แล้วปกลายเซ็นก็เข้านะครับเนาะแต่ต้องนำไปจับใน 6 ตัวนะครับเนาะอ่ะครั้งก่อนก็เข้าเหมือนกันนะครับที่ปกลายเซ็นเหมือนกันนี่อันนี้ครั้งก่อนนะฮะ นี่ครั้งก่อนนะครับนี่ลายเซ็นเหมือนกัน ก็ออกเหมือนกันนะครับ ซึ่งออกเหมือนกันกับในงวดนี้ก็คือไปเอาใน 6 ตัว ทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ ในงวดก่อนนะฮะงวด 1 ตุลา ปกลายเซ็นก็เหมือนกันนะครับนี่ก็ออกเหมือนกันนะแต่ในตรงนี้เนี่ย นำไปจับสลับแค่ในตรงนี้นะครับเนาะ7877นี่ นั่นแหละนะครับอ่ะมาดูแล้วกันนะครับว่านะครับในงวดล่าสุดนี่ปกลายเซ็นแบบนี้นะครับจะมีลายเซ็นเหมือนกันไหมนะครับในล่าสุดนี่ลายเซ็นแบบนี้นะฮะ อ่ะก่อนจะไปรับชมคลิปนะฮะยังไงอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับย้ำไปในทุกคลิปนะฮะย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะให้ทุกท่านได้ไปเลือกซื้อนะครับในที่ในสลากกินแบ่งรัฐบาลอ่ะย้อนไปดูตั้งแต่ในวันที่ 1 แล้วกันนะครับเนาะซึ่งนะครับในปกแบบนี้ลายเซ็นเหมือนกันคล้ายกันกับในงวดของวันที่ 16นะฮะธันวานะนี่ลายเซ็นเหมือนกัน อาจจะไม่ได้เป๊ะๆเหมือนกัน 100% แต่ก็ใกล้เคียงนะครับนี่ ดูองศาดูมุมดูตรงเหลี่ยมๆเนี่ย อ่ะเหมือนกันถ้ามันเหมือนกันแบบนี้ก็ต้องไปเอาผลในครั้ง ก่อนนะฮะก็คือวันที่16ธันวานะครับปี66ปีนี้เลขชอบออกเหมือนปี66เนาะ ในรางวัลที่1นะฮะก็จะเป็นในที่ใน3 3 5 6 7 5 7เนาะล่างก็จะเป็นในที่ใน8 5นั่นแหละนะครับเนี่ยมันมักจะสลับกันอยู่ในตรงนี้นะครับสลับกันรางวัลที่1หรือบนมาล่างล่างไปบนนะครับซึ่งนะฮะในงวด1ตุลานะครับก็ออกไปในที่9 7 8 7 7นะฮะ9 7 8แล้วก็77เนี่ย ก็มานะครับเนาะลองดูรางวัลที่1ด้วยนะ8 7 6 8 7 6นะครับเนี่ย ก็มานะครับในที่ในนะครับสลับกันเนี่ยบนมาล่างเนี่ยมา78หลักร้อยกับหลักหน่วยนะก็มา77เนี่ย นั่นแหละนะฮะก็มาเหมือนกันนะฮะออกคล้ายๆกันนะครับเนาะนี่แหละปกลายเส้นเหมือนกันนะครับเนาะถัดมาเลยนะครับก็จะเป็นนะครับในที่ เดี๋ยวมาดูเลขหน้าเลขท้ายนะเผื่อมันจะมาเหมือนกันด้วย0 5 8 4 1 0 4 1 0 5 8 4 6 9 6 4ไม่คล้ายเนาะ ส่วนนะครับในถัดมาก็จะงวดนะฮะของวันที่16งวดที่แล้วเลยนะครับปกลายเส้นแบบนี้ ไปคล้ายๆกันกับในก่อนหน้านี้นะครับนี่ อันนี้นี่เหมือนกันเป๊ะๆ 100% เลยนะฮะสีฟ้าเหมือนกันเลยนะลงลายเซ็น มันลายเซ็นมันจะมีสีชมพูออกชมพูนะออกฟ้าๆเลยแหละเหลืองๆก็มีแล้วแต่บางงวดนะฮะนี่เหมือนกัน กับในปี66อีกแล้วนะฮะก็คือในงวดของวันที่16กรกฎาคม ย้อนไปดูนะครับในงวดของวันที่16กรกฎาคมนะครับเลขออก รางวัลที่1นะสำหรับในรางวัลที่1นี่ออกไปเนาะก็จะเป็นในที่ใน1 1 6 9 5 3 0นะแล้วก็จะเป็นในที่ใน62เนี่ย ส่วนในนะครับถัดมาในงวดของวันที่16ตุลา16ตุลานะครับออกไปก็จะเป็นในที่ใน0 0 5 9 6 9 6 6 1เนี่ยสลับกันอยู่ตรงนี้6 1 9 6ก็มี นะฮะ อ่ะนั่นแหละนะครับเนาะซึ่ง ตรงเนี้ยนะครับก็ถ้าสลับกันเนาะอาจจะเป็นในที่ในนะครับงวดก่อน มันก็สลับกันได้ทุกๆหลักเลยนะในตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวล่างมาบนอ่ะเนี่ยจะเอาล่างนะครับหลัก10ก็ได้นะ มาจับ เนาะก็จะเป็นในที่69เนี่ย69 61เนี่ยเป็น65 63 60เนี่ย แค่นี้เลยนะฮะ ก็แสดงว่าล่าสุดนะครับไปดูนะฮะปกลายเซ็นเป็นแบบนี้นะครับปกลายเซ็นเป็นแบบนี้นะฮะก็ไปค้นหาไปหา หาไม่ง่ายหาไม่ยากสิเพราะว่ามันเป็นปกลอยกระทงเหมือนกันเลยนะครับเป็นปกลอยกระทงเหมือนกัน ของในปี66อีกแล้วนะ ลายเซ็นปี68นี่จะไปคล้ายๆกันกับในปี66เลยนะครับอ่ะลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับว่ามันคล้ายกันไหม คล้ายกันสุดๆเหมือนกันคักๆนะครับคือกันคักๆออกเหมือนกันคักๆแต่สีไม่เหมือนกันเนาะเนี่ยมันออกสีชมพูแบบเนี้ยเนาะ ยังไงก็ขอให้มาแล้วกันถ้าย้อนไปดูในงวดของวันที่16นะฮะในงวดของวันที่16พฤศจิกายน ปี66อีกแล้วนะครับนะ2งวดก่อนหน้านี้ก็ปี66นะครับ16พฤศจิกายนปี66นะฮะสลับในรางวัลที่1นะออกไปที่ใน5 5 5 7 9 9 0นะแล้วก็ใน14เอาเลขหน้าเลขท้ายมาด้วยเนาะเลขหน้าเป็น3 4 6 4 1 2เลขท้าย7 7 8เนาะ9 6 1เผื่อบางท่านจะไปซื้อนะเผื่อมันออกเหมือนกัน นะครับเนาะถ้าสลับกันเท่าที่ดูย้อนหลังไปใน2งวดก่อนหน้านี้นะครับมักจะเอาในที่หลัก10อันนี้8มา8 7มาบน6ก็มา6ก็มาบนเหมือนกันนะมาหลักหน่วยเหมือนกัน หรือว่าล่าสุด1จะมาในหลักหน่วยบน เนาะ ถ้า6 6 6จะมานะครับก็ จับกันไล่มาตั้งแต่ในตรงนี้เลยนะฮะมาในหลักหน่วยเนาะ ก็ต้องเอานี้เป็นหลัก10 5 1 7 1 9 1 0 1เนี่ยแค่นี้เลยนะครับ หรืออาจจะ1อาจจะไม่มานะครับเนาะอาจจะเหมือนในงวดที่แล้วนะมาสลับในตรงนี้ จะสลับถ้า5มานะครับก็5 7 5 9 5 0ถ้า7มาก็7 9 7 0 7 1ไปแล้วนะ แล้วก็7 4 5 5 4ได้ไหมเลขบางงามเนาะ9 4ชอบอยู่ เนี่ย ก็สลับกันแค่นี้แหละนะฮะไม่ต้องไปสลับไม่ต้องไปจับเยอะนะฮะเนาะ นะฮะ บนในครั้งก่อนมา9 6 7 8แต่ที่แน่ๆนะครับเนาะเท่าที่ดูแล้วเนี่ย1นะก็2งวดก่อนหน้านี้มักเอาในหลัก10ล่างไปออกเป็นหน่วยบน หรือว่าจะวิ่ง1นะวิ่ง1 1บน หรือจะซื้อนี่ครั้งก่อนก็มี1เนี่ยหรือจะซื้อ3ตัวติดไว้ ก็ไม่แน่นะครับนี่91อาจจะซื้อ691ก็ได้นะหรือ961หรือ421เอา1ไว้ในหลักหน่วยแล้วกันนะฮะก็ย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะบางทีหวยออกมาก็อาจจะไม่มีในนี้เลยนะฮะก็มีโอกาสที่เป็นไปได้หรือสลับง่ายๆเนี่ยเอาสลับกันแค่ในนะครับ3ตัวบน2ตัวล่างก็ได้เนาะเผื่อจะเหมือนในงวดนี้นะครับเนาะเนี่ยสลับกัน78แล้วก็77เนี่ย นะฮะ90นะ904นะฮะ3ตัวไม่แน่นะครับ3ตัวก็ อาจจะออกเลขนี้ก็ได้นะครับก็จะเป็นในที่ใน9 490นะเนี่ย490อ้าวก็ไม่แน่นะฮะก็ลองนำไปลุ้นแล้วกันนะครับสำหรับนะฮะในล่าสุดเพราะว่าในปกลอยกระทงเนาะใช่ว่ามันไม่เคยออกเหมือนกันมันเคยออกเหมือนกันอยู่นะครับถ้าย้อนไปนะฮะก็ตั้งแต่ในที่ในปี663นะเนี่ย ปี63ปี63ปี64ปี65ปี65ปี66เนี่ย ซึ่งมันก็มาออกเหมือนกันกับในปี66เลยนะครับ38ก็38ล่างเหมือนกัน นะครับเนาะ นะแล้วก็มาในที่ในปี นะครับ ปี67นะ นี่ปี66ก่อนขออภัยนะฮะ มันก็เว้นมาหลายปีอยู่เนาะนะครับมันมาออกเลขเดิมเนาะ นี่เลยนะครับ สถิติ ล่าสุดจะออกเลขเดิมไหมปีที่แล้วออกเลขเดิมล่าสุดจะออก61ไหมนะครับหรือว่า57นะแต่ที่แน่ๆนะครับ2ปีติดๆเลยนะครับในช่วงในปี63แล้วก็ในปี64นะครับมันมาหน่วย เลข1ตามสูตรเมื่อกี้เลยนะครับเนาะ1จะมาต่อเนื่องอีกไหมนะสลับใน2ปีติดๆเนี่ยเหมือนในช่วงเนี้ย1ก็มา2ปีติดๆ5 1 6 1อันนี้2 1หรือว่า3 1นะล่าสุด ก็ไม่แน่นะครับเนาะ นะครับและนี่ก็เป็นในนะครับปกสลากตรงลายเซ็นนะครับเนาะตรงลายเซ็นจะออกไหมนะฮะจะเข้าอีกไหมเป็นงวดที่3งวดติดๆนะครับเนาะก็ลองนำไปลุ้นแล้วกันในงวดที่แล้วถ้าจับดีๆนะฮะก็ทั้ง61แล้วก็69เลยนะครับอย่าลืมกดไลค์นะฮะเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ